Free yourself and live tonight.
สวัสดีครับ วันนี้แนะนำลำโพงคาราโอเกะแบบเท่ๆนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธรุ่น BOM แปดสิบสอง จาก dpower ครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับมีกำลังขับสูง หกสิบ วัตต์นะครับ ดอกลำโพงด้านหน้าขนาด แปด นิ้วตรงนี้ขับเสียงกลาง แล้วก็เสียงทุ้มในเสียงเบสนะครับ แล้วก็ลำโพงขับเสียงแหลมตรงนี้เป็นดอกลำโพง สอง นิ้วอีก หนึ่ง ดอกนะครับ ในชุดเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะครับ แถมไมโครโฟนชนิดมีสายนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ไปร้องเพลงจัดงานสถานที่ตรงไหนตรงไหนก็ได้นะครับ เปิดเสียบสายปั๊บร้องเพลงได้ทันทีเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับ บอกโหมดต่างๆนะครับ โหมดบลูทูธ โหมดเครื่องเล่น ยู เอส บี อะไรต่างๆนะครับ ลำโพงรุ่น BOM แปดสิบสอง เป็นลำโพงบลูทูธที่มีแบตเตอรี่ติดตั้งภายในนะครับ เวลาแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็เสียบชาร์จด้วยสาย ไมโคร ยู เอส บี ที่แถมมาให้ในชุดนะครับ เสียบบริเวณตรงด้านหน้าตรงนี้ได้เลย เวลาเสียบชาร์จจะมีไฟแดงติดขึ้นมานะครับ และเวลาชาร์จเต็มแล้วไฟแดงก็จะดับลงนั่นเองนะครับ เราไปดูตัวลำโพงกันนะครับ จะเป็นพลาสติกชนิด เอ บี เอส นะครับ ที่มีความทนทานสูงนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องขึ้นสนิมนะครับ ตรงตะแกรงเหล็กอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ด้านบนนะครับ จะเป็นหูหิ้วสำหรับเอาไว้พกพาเคลื่อนที่ไปใช้งานต่างๆนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักเบาๆนะครับ เคลื่อนที่ง่ายแน่นอน ด้านล่างจะมีช่องใส่สแตนนะครับ ลำโพงรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะเล่นผ่านบลูทูธแบบตัวเดียวได้แล้ว เขายังสามารถจับคู่กับลำโพงรุ่นเดียวกันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าฟังก์ชัน TWS นะครับ True Wireless Stereo นะครับ จับคู่กันผ่านระบบบลูทูธเพื่อเล่นเสียงแบบสเตอริโอนะครับ ซ้ายขวาได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันต่อดีกว่านะครับ เราไปดูตัว Control Panel นะครับ หรือว่าหน้าปัดควบคุมการทำงานของรุ่น บอม แปดสอง นะครับ โอ้โห อลังการมากนะครับ มีทุกอย่างครบอยู่ในนี้เลยนะครับ เริ่มจากตัวขวามือสุดครับ เป็นลูกบิดแบบ volume แบบนี้นะครับ เอาไว้ปรับระดับเสียงแล้วก็เป็นปุ่มเปิดปิดในตัวครับ หมุนขึ้นมาก็เปิดเลย
Bluetooth mode. Connected.
เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้อย่างรวดเร็วอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นด้วยว่ามีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ บอกว่าเราอยู่โหมดไหนนะครับ โหมดบลูทูธ โหมด เอฟ เอ็ม โหมดสัญญาณเสียงต่างๆนะครับ ส่วนลูกบิดด้านซ้ายตรงนี้เกี่ยวข้องเรื่องของไมโครโฟนครับ เวลาเราเสียบไมโครโฟนที่เขาแถมให้ในชุดเนี่ยครับ การปรับระดับเสียงต่างๆ ก็ปรับโดย volume ตัวนี้นะครับ แล้วก็การปรับระดับเสียง Echo ต่างๆ ก็ปรับด้วย volume ตัวนี้นะครับ ไล่ลงมาด้านล่างเลยนะครับ จะมีปุ่มควบคุมแบบนี้สี่ปุ่มนะครับสำหรับเปลี่ยนโหมดนะครับ หรือว่าปิดไฟ เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟดูนะครับ ตรงนี้กดค้างไว้มันก็จะปิดไฟนะครับ นี่ไฟตรงนี้ก็จะปิดนะครับ บางทีเราก็ใช้ลำโพงไม่อยากจะให้มีไฟฉูดฉาดนะครับ แต่บางครั้งเราก็อยากเปิดไฟเพื่อความสนุกสนานนะครับ นี่กดเปิดปิดอย่างนี้ได้เลย หรือจะเปิดจากตัวรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับเลื่อนเพลงนะครับ เลื่อนเป็นเพลงที่แล้วนะครับ ปุ่มขวาสุดตรงนี้ก็คือเลื่อนเพลงถัดไปนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือปุ่มเล่นแล้วก็ปุ่มหยุดเพลงนั่นเองครับ ลำโพงรุ่น บอม แปดสอง นะครับ สามารถจับคู่ด้วยกันได้ ถ้าเรามีลำโพง บอม แปดสอง อยู่ สอง ตัวนะครับ เข้าโหมดบลูทูธแล้วกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อระบบ True Wireless Stereo หรือว่า TWS นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถเล่นเสียงแบบแยกสเตอริโอซ้ายขวาได้เลยนะครับ เสียงที่อยู่บนมือถือด้านซ้ายเนี่ยไปดังที่ลำโพงตัวซ้าย เสียงที่อยู่ลำโพงด้านขวาก็จะไปดังลำโพงตัวด้านขวาครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ลำโพงรุ่นนี้มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ในตัวครับ ถ้าเรามี thumb drive นะครับ ยู เอส บี ต่างๆที่มีเพลง เอ็ม พี สาม เนี่ยเสียบเข้าไปเขาจะ detect นะครับ รับรู้อัตโนมัติเลย แล้วก็เล่นเพลงในนี้ได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ Micro เอส ดี card ด้วย ถ้าใครมี Memory ตัวเล็กๆนะครับ Micro เอส ดี card เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะเล่นเพลงอัตโนมัติเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่อง เสียบชาร์จนะครับสำหรับเสียบสาย Micro ยู เอส บี นะครับลำโพงรุ่น บอม แปดสอง เนี่ยนะครับสามารถเสียบชาร์จกับ power bank ก็ได้นะครับ เวลาเราไปออกงานนอกสถานที่บางทีหาที่ชาร์จอะไรลำบากนะครับ เราเสียบกับ power bank ก็เสียบชาร์จลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราเสียบชาร์จนะครับ จะมีไฟแดงขึ้นมาตรงนี้นะครับ แปลว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นั่นเอง แต่เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ไฟสีแดงตรงนี้จะดับลงครับ แล้วก็สุดท้ายเลยตัวนี้นะครับ ช่องเสียบสายนำสัญญาณแบบแจ็ค Audio สามจุดห้า มอมอ นะครับสำหรับนำสัญญาณเสียงจากอุปกรณ์อื่นๆ มาฟังผ่านลำโพงตัวนี้นะครับ บางทีเราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธเนาะคอมพิวเตอร์บางทีบางรุ่นอะไรต่างๆ ไม่มีบลูทูธนะครับ เราสามารถใช้สาย Audio สามจุดห้า มอมอ ตรงนี้นำสัญญาณเสียงจากเครื่องเล่นเพลงอื่นๆ ให้มาเล่นผ่านลำโพงตัวนี้ได้เลยนะครับ สาย dark นะครับ สายชอบจัดงานชอบร้องเพลงคาราโอเกะต้องมีตัวนี้เลยนะครับ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง The toxicity of our city, of our city. No! What do you own the world? How do you own disorder? Disorder!
สำหรับใครที่กำลังมองหานะครับลำโพงบลูทูธคาราโอเกะนะครับ แนะนำรุ่น BOM แปดสิบสอง จาก dpower แบบนี้ครับ แถมอุปกรณ์จัดเต็มครบๆเลยนะครับ ไปร้องเพลงคาราโอเกะ ไปจัดงานนอกสถานที่ได้เลยนะครับ